เฮ้ยกูกำลังมองหาแอปที่ AFK ไข่อยู่หรือเปล่า นี่เลยแอป ugphone เป็นแอป AFK ที่กำลังมาใหม่สดๆร้อนๆ และมีระบบต่างๆ ไม่ว่าคุณจะ AFK อะไร อย่างเช่นเกม All Star และ Anime Champion หรือจะเป็น map Anime Adventure ก็สามารถ AFK ได้ เพียงแค่ทุกคนเข้าไปสมัครและใส่โค้ดส่วนลดฟรี แค่นี้ก็เรียบร้อย ลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนะครับผม เอาแล้วครับผมทุกคนเรามาอยู่กับ รอนะครับผมเป็นตัวใหม่นะครับผมเป็น LR ตู้ใหม่ด้วยนะครับผมทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรอกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเอฟเฟกต์ยังไงนะครับผมทุกคน อย่างนี้นะครับผมเปิดมาก็กลาง room เลยนะครับผมทุกคนนะ โอเค รอนะครับผม passive ของมันก็คือตีติด stun นะผมทุกคนนะเป็นหน้าสายฟ้านะครับผมตีติด stun เหมือนอาริมะเลยนะผมทุกคน อ่ะเดี๋ยวเรามาดู อันนี้กัน นี่นะครับผม skill ของมันนะครับแล้วก็ damage เริ่มต้นนะครับผม 6,800 นะครับผม 6,800 ละกันนะครับผมวงอยู่ที่70นะครับผมตี5วินะ นะครับ อ่ะ โอเคครับ 3,200นะครับผมขึ้น 14,000 แล้วนะครับผม78นะครับผมวงนะตี5วิ 4,400 นะครับผมอัพ 4,400 damage ขึ้น 25,000 นะครับผมทุกคนเฮ้ย 22,000 นะครับผมวงอยู่ที่87นะครับผมตี5วินั่นเองนะครับผมทุกคนนะ ต่อไปเป็นท่าใหม่นะครับผมทุกคนเป็น Circle AOE นะครับผมทุกคนนะ นี่ ก็จะตีติด stun นะครับผมทุกคนนี่ ดูเหมือนมันไม่ได้ stun นานนะผมเพราะว่ามันไม่ได้ไหลเหมือนอาริมะนะ ก็จะตีอยู่ในวงนี้นะผมทุกคนอ่ะ ตัวละครนี้ buff นี่ไปแล้วนะครับผมเมอร์ลีนด้วยนะครับผมแล้วก็บวก leader ด้วยนะครับผมทุกคนนะอ่ะ 6,800นะครับผมตี damage อยู่ที่ 50,000นะครับผมทุกคนนะตีกราวตอนนี้นะ โอ้ Circle AOE อยู่นะครับผมวงขึ้น104แล้วนะครับผมทุกคนนะ ตี6วินะครับผม 8,000 นะครับผม แล้วก็ท่าใหม่นะผมอัพ 12,000 โอเคเดี๋ยวเรามาดูท่าใหม่กันนะเพราะว่ามันเป็นยังไง อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย stun นานอยู่เด้อ stun นานอยู่เด้อ เฮ้ย มันติดสตาร์อ๋อ ยังปรับเป็น0เหรอ อ๋อไม่เป็นไร นะครับ นี่เลย เป็น Circle AOE นะครับผมทุกคน นี่ เข้า AOE เท่ากับ ฟูจิโทระเลยนะครับผมทุกคนนะ damage อยู่ที่ 93,000 นะครับผม วงอยู่ที่ 120 นะครับผม ตี 6 วินั่นเอง อ่ะ ครับอีก10,000นะครับผมทุกคน รอมี skill ย้อนกลับด้วยนะครับผมทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะย้อนกลับยังไงนะผมเป็น skill กดด้วยนะครับผมทุกคนนะ อ่ะ damage อยู่ที่120,000นะครับผมทุกคน วงอยู่ที่134 ตี 6 วินั่นเองนะครับผมทุกคนนะ อ่ะ กดย้อนเลยนะครับผมทุกคน อ๋อทำไมย้อนไม่ได้อะ Room Enemy Back คือยังไงวะ ยังไงวะ อ้าว เปิดยัง เปิดยัง เดี๋ยวเราดูใหม่นะครับผมทุกคน เดี๋ยวรอมาตรงโขดหินก่อนแล้วกัน มันเหมือนอาริมะเลยนะครับผมทุกคนนะ นี่ skill กด ปุ๊บ ย้อนไหม ย้อนยัง กูไม่เห็นย้อนเลยอ่ะ ไม่เห็นย้อนเลยวะ เฮ้ย ย้อนไหม ฮะ skill ตกลงมันไม่ย้อนอะ อ๋อ คือมันต้องออก room ก่อนหรือเปล่า แป๊บนึงนะ อีก5 วิ ออก room ใช่ไหม ย้อนยัง ชามหมอ ชาโบ ยังไงวะ ไม่เห็นมันขึ้นอะไรเลยอ่ะ โอเคช่างมันเถอะทุกคนเดี๋ยวเรามาดู buff รอกันนะว่า buff ไอจังไปแล้วเนี่ยมันจะ damage เท่าไหร่นะครับผมทุกคน damage อยู่ที่ 270,000นะครับผมทุกคนนะก็สามารถไปสุ่มหากันได้นะครับผมเป็นตัว LR มาใหม่นะครับผมเพิ่งมาสดๆร้อนๆนะครับผมทุกคนนะเป็นตัว stun ด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นตัวย้อนด้วยแต่ ในคลิปพี่อาจจะแบบเหมือนมัน delay หรือว่ามัน bug อะไรก็ขออภัยนะครับผมทุกคนนะก็สามารถไปสุ่มแล้วก็ลองเล่นกันดูนะว่ามันย้อนกันจริงๆหรือเปล่านะครับผมทุกคนนะไปเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ
今駆け出したんだ。まだ見ぬ不安すら全て越えて、あの日描いた。